และวันนี้เรามาอยู่ที่ห้องประชุมข่าวของไทยพีบีเอส ครับที่พวกเราอยู่ณขณะนี้นะครับก็คือที่ที่เราจะเอาข้อมูลที่เกี่ยวกับข่าวมาพูดคุยกันเพื่อที่จะกำหนดประเด็นและก็ทิศทางในการติดตามข่าวนั้นๆและวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของทุกท่านนะครับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผมอยู่กับทั้งบรรณาธิการข่าวแล้วก็ทีมข่าวที่ติดตามเรื่องนี้มานะครับคุณเจษฎาคุณพงศทัศน์และก็คุณสันติพงศ์อยู่ในห้องประชุมข่าววันนี้เราจะประชุมข่าวกันแล้วก็มีท่านผู้ชมฟังเราคุยกันในเรื่องนี้นะครับผมอยากจะเริ่มที่คุณเจษฎาก่อน
ครับ
ที่ผมเกริ่นมาเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
คลัสเตอร์ทองหล่อเนี่ย
ครับ
มันแน่นอนไวรัสโควิดระบาดที่ไหนก็ได้นะครับแต่ทำไมสายพันธุ์อังกฤษถึงพบถึงยี่สิบสี่รายที่ทองหล่อ
ครับ อืม คงตอบยากนะครับว่าทำไมถึงเจอที่ทองหล่อ เพราะเป็นที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยมันมักจะไม่เกิดที่เดิมซ้ำๆ เพราะทุกครั้งเวลามันเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยปัญหาที่เกิดที่จุดเดิม มักจะถูกแก้ไข ไม่ใช่แก้ไขเฉพาะหน้า แต่คือการแก้ไขในเชิงโครงสร้างแล้วก็ไม่เกิดซ้ำ ของไทยนี่แปลกทุกรอบตั้งแต่รอบแรกมาจนถึงรอบนี้ เรายังมีคนติดเชื้อโควิดที่ทองหล่อนะครับ แต่ถ้าเราเริ่มตั้งหลักว่าทำไมต้องมาอยู่ที่ทองหล่อ ลองมาดูครั้งแรกก่อนไหม อย่างเจ้าไวรัสสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์อังกฤษเนี่ยเข้ามาถึงไทยเมื่อไหร่
อ่าฮะ อ่า
จริงๆเรายืนยันว่าเจอสายพันธุ์นี้แรกๆเลยเนี่ยเดือนกันยายนของปีที่แล้วนะฮะเจอในต่างประเทศ
ครับ
มาเจอที่ไทยเนี่ยสามมกราคม
ครับ
นะฮะ จริงๆวันที่เนี่ยไม่ได้ยืนยันชัดเจน แต่คนที่ออกมายืนยันก็คือหมอยง ออกมาโพสต์บอกว่าเจอเคสแรก
ครับอ่าหมอยงโพสต์ในวันที่สามนะครับ
อ่าเป็นครอบครัวชาวอังกฤษ สี่ คนนะฮะที่ยืนยันว่ากักตัวอยู่ที่ Alternative State Quarantine แล้วก็ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อังกฤษอย่างแน่นอน หลังจากนั้นก็เจอครอบครัวชาวฝรั่งเศส เจอครอบครัวของเอ่ออีกหลายครอบครัวนะฮะ แล้วข่าวนี้มันก็หายไป ดังนั้นจึงทำให้หลายคนจับตา พอเกิดการระบาดที่ทองหล่อปั๊บ หลายคนพุ่งเป้าไปก่อนเลย ต้องอยู่ที่ เอ เอส คิว
อ่า
Alternative State Quarantine มันหลุดมาจากที่นั่นหรือเปล่า แต่พอเราไปสืบสาวเราเรื่องเราจริงๆ ไปเช็คดูแล้ว เคสต่างๆที่เราเจอทั้งอังกฤษฝรั่งเศส หรือว่าอเมริกาที่เขานำสายพันธุ์นี้เข้ามา มันก็จบอยู่แค่นั้นนะฮะ จบตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาแต่เคสทองหล่อเนี่ยมาเจออีกทีก็เดือนมีนาคมแล้วที่เจอระบาดหนักๆ
ครับ
เคสแรกที่เจอที่ทองหล่ออาจจะเป็นช่วงปลายเดือนกุมภานะฮะ แต่ก็ทิ้งระยะห่างมา สิบแปด สิบเก้าประมาณนั้น
ครับอืม
แล้วก็ทิ้งมาประมาณเดือนกว่าๆที่เราเจอมาอีกทีก็ ยี่สิบ กว่าคน ถามว่าเชื้อนี้มาจากไหน
อือฮึ ครับ
ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ลองนึกถึงคลัสเตอร์สมุทรสาครนะครับ รอบนั้นเนี่ยคลัสเตอร์สมุทรสาครเชื้อที่เรานำเข้ามาเป็นสายพันธุ์ จี เอช เป็นสายพันธุ์อินเดีย
อือฮึ
นะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มาจากแรงงานข้ามชาติ เป็นแรงงานเมียนมา เจอระบาดอยู่ที่เมียนมา ตอนนั้นมันก็พิสูจน์แล้วว่าพรมแดนของเรามันเปราะบาง มีแรงงานเข้าออกระหว่างไทยเมียนมา
อือฮึ
มีเมียนมาเข้าไทย ไทยเองก็ส่งออกเชื้อไปที่กัมพูชาด้วยตอนนั้น ถ้าจำกันได้ เคสนั้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าพรมแดนของเรานั้นเปราะบาง เชื้อมันไม่มีพรมแดน คนเราก็ไปมาหาสู่กันได้ตามช่องทางธรรมชาติ แล้วก็เกิดการระบาดขึ้น มาเทียบสภาพภูมิศาสตร์ของการเกิดโรคเนี่ยกับทองหล่อ มันมีความเหมือนความต่างกันอยู่ครับ ที่คลัสเตอร์นี้เนี่ยเราจะเห็นว่าการระบาดแรกๆเลยเราจะเห็นในกลุ่มของไฮโซ กลุ่มคนมีชื่อเสียงกลุ่มคนมีตังค์ที่เข้าไปเที่ยว จนมาพบว่าสายพันธุ์ที่เขาติดกันในกลุ่มคลัสเตอร์ทองหล่อเนี่ยเป็นสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์อังกฤษ มันยืนยันไม่ได้หรอกครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรานำเข้ามาหรือเราส่งออกไปหรือมันเข้าเข้าออกออก แต่มันสะท้อนว่ามันเจอปัญหาเดิมอีกแล้ว
ครับ
นั่นก็คือปัญหาความเปราะบางของพรมแดน เพราะอะไรฮะ เพราะว่าหลังจากที่เราตรวจสอบเชื้อ เราก็พบว่าเชื้อเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์อังกฤษ แล้วเอาไปตรวจสอบใกล้ๆ ไปดู เอ เอส คิว Alternative State Quarantine ไม่ใช่ ไม่ได้มาจากตรงนั้น
อ่าฮะ
ไปเทียบกับเชื้อที่มันเกิดใกล้ๆบ้านเราสายพันธุ์อังกฤษก็คือกัมพูชา
อ่าอันนี้ก็แบบ
เชื้อเชื้อมันตรงกันพอดี
ครับ
นี่แหละฮะ มันจึงสะท้อนว่าถ้าเราไม่เข้าไปที่นั่น ก็ต้องมีคนจากที่นั่นเข้ามาที่เรา
ครับ
ไม่ได้โทษที่คนนะฮะแต่โทษที่ปัญหาความเปราะบางของพรมแดน
ครับ อ่าฮะ ท่ามกลางความไม่ชัดเจนในช่วงแรกเนี่ยทีมข่าวไทยพีบีเอสพยายามที่จะสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นสบคหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขแต่เราไม่ได้รับคำอธิบายอย่างเป็นทางการ
ครับ
ว่าเชื้อที่พบที่คลัสเตอร์ที่ทองหล่อนั้นเนี่ยเป็นสายพันธุ์อังกฤษ แต่ดูเหมือนว่ากลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไทยพีบีเอสในช่วงข่าวค่ำเนี่ยได้นำเสนอข่าวแล้วก็มุ่งไปที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วก็แล้วก็ตั้งข้อสังเกตนะครับในเชิงวิเคราะห์ในเชิงวิพากษ์ในเชิงตรวจสอบว่าน่าจะมาจากทางนั้น คุณสันติพงศ์ครับเกิดอะไรขึ้นทำไมวันนั้นไทยพีบีเอสถึงนำเสนอข่าว ในช่วงที่ยังไม่มีการยืนยันว่าข่าวนั้น สายพันธุ์อังกฤษนั้นมาจากไหน
ก็มีข้อมูลจากศูนย์ ศูนย์ไวรัสของของคณะแพทย์จุฬา ส่งมาทางไลน์ของกองบกข่าว คราวนี้พอได้เสร็จเนี่ยสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องปกติของนักข่าวคือต้องถามเหมือนกับที่คุณเจษฎาถามเมื่อกี้ครับตกลงแล้วหลุดมาจาก สถานกักกันของรัฐหรือว่าโรงแรมที่ใช้เป็นสถานกักกันหรือเปล่าอันนี้คือโจทย์ที่หนึ่ง ซึ่งเช็คไปก็ยากมากนะครับอันที่สองก็คือดูว่ามีอะไรที่อยู่รอบด้านบ้างคราวนี้ผมอยากย้อนไปนิดนึงครับตอนปลายมกราถ้าจำได้เนี่ยตอนนั้นน่ะสบคเคาะมานะครับว่าให้ไปโรงเรียนตชดครับไปรองรับ เอาตชดนะครับรองรับคนที่อาจจะมีการแรงงานอพยพประมาณ แปดหมื่นสี่พัน คนรองรับเลยครับทั่วเลยครับ ตลอดทุกตะเข็บเลยครับแต่เราอะโฟกัสไปที่พม่าเมียนมากับที่
ครับ อ่าทางด้านตะวันตกอ่า
กับที่มาเลเซียซึ่งตอนนั้นกำลังหนักเราโฟกัสแค่นี้ครับ
ครับ
ครับ
ปรากฏว่ากัมพูชาไม่ คราวนี้พอเราไปดูข้อมูลนะครับก็ลองสอบถามก็มีคนที่อยู่ด้านในครับบอกว่าลองไปดูข้อมูลที่กัมพูชาสิ
ครับ
ปรากฏว่าพบอะไรครับเราก็ไปพบคำคำหนึ่งเป็นเป็นเหมือนกับ keyword นะครับเขาใช้คำว่าเหตุการณ์วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
ครับ
ก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะครับเธอแปลมาว่าเหตุการณ์ยี่สิบกุมภาพันธ์ยี่สิบกุมภาพันธ์เกิดอะไรขึ้นคือผมคิดว่าเหมือนกับเราเนี่ยครับที่เจอคลัสเตอร์ทองหล่อ
อ่า ครับ
มันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของ
อือฮึอือฮึ
กัมพูชาครับ เจอผู้ติดเชื้อ ล็อตใหญ่ที่สุดสามสิบสองคน ก็สามสิบสองคนนี้เขาก็เริ่มมีการสืบเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นสามสิบสองคนน่าแปลกครับเหมือนกับที่คุณเจษฎาบอกคือเชื่อมโยงกับแหล่งบันเทิงใหญ่ๆในกรุงพนมเปญ
ครับ
แล้วเขาก็ตามต่อเอาเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่ามีสองคน ออกมาจากสถานกักกัน
ครับ
โดยที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสินบนครับ
ครับ
มีการติดสินบนแล้วก็ออกมาจากสถานกักกันแล้วก็ไปเที่ยว
ครับ
คราวนี้เขาก็ตามเลยครับ ตามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นคราวนี้พอตามเสร็จเนี่ยก็วันแรกก็ตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่ามันแค่สามสิบสองคนเนาะก็ช็อกเฉยๆว่าเพราะที่ผ่านมาต้องอย่าลืมนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยณวันนั้นนะครับวันที่สิบเก้าเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยเลย สี่พัน ไปแล้ว
ครับ
วันนั้นเชื้อเงียบอยู่
อ่า
เชื้อเงียบเลย สี่พัน แล้วเราไม่มีอะไรเลยครับ
มันมันเป็นเป็นสายพันธุ์ปกติหรือว่าเป็นสายพันธุ์
คือผมมาไปเช็คข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกครับสองวันแรกเนี่ยเขายังไม่ระบุว่าเป็นสายพันธุ์อังกฤษแต่พอวันที่หนึ่งมีนาระบุแล้วครับว่าเป็นสายพันธุ์อังกฤษ
ไหน ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ตามข้อมูลต่อครับตามข้อมูลต่อก็พบว่ามันมีเครื่องบินเจ็ตครับมันเขาเล่าแบบแบบเหมือนงานแบบงานสอบสวนงานข่าวเลยครับมีเครื่องบินเจ็ตบินจากดูไบครับไปลงที่พนมเปญ
อ่าฮะ ครับ
ก่อนหน้านั้นนะครับต้นต้นกุมภาแล้วก็มีคนที่ เข้า เข้าควอรันทีนของเขาเป็นโรงแรมชื่อดังมากครับ
ครับ
หลายๆคนคงรู้จักโรงแรมนี้เขาเรียกว่าโรงแรมสุขะสุขาอะไรเนี่ยครับที่ที่เป็นภาษาของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ก็คือมีคนเนี่ยลักลอบออกมา
ครับ ครับ
คราวนี้เราไปดูข้อมูลช่วงเวลานั้นนะครับมันมีอยู่สองเหตุการณ์ใหญ่หนึ่งก็คือ ห้าหก วันเนี่ยกัมพูชาไม่มีผู้ติดเชื้อเลยนะครับช่วงนั้นเนี่ยเขารู้สึกดีใจมาก ห้าหก วันไม่มีผู้ติดเชื้ออีกอันนึงมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการลักลอบออกจาก สถานกักกันจนกระทั่งต้องขึ้นค่าปรับแต่ปรากฏว่าลืมดูกลุ่มที่เป็นกลุ่มอาทิตย์ผมมันจะเรียกได้ว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ข้ามแดนมา
ครับอืม
แล้วก็ไปทำงานอยู่ใน คือเขาไม่ไม่ได้ระบุนะครับว่าทำงานอะไร แต่ไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับ วี ไอ พี ต่างๆ
สรุปคือมีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์อังกฤษในพนมเปญ
ครับ
ใช่ครับ
ในกัมพูชา
ใช่ครับ
และ คุณสันติพงศ์ก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันอยู่ใกล้บ้านเรา
ใช่ครับ
อ่าฮะ
คราวนี้ผมไม่ได้ตั้งสังเกตเองครับ ผมไปดูองค์การอนามัยโลกอีกชิ้นหนึ่ง
ครับ
เขาเขียนว่าเรามีพรมแดนติดกับกัมพูชาเนี่ยครับ แปดร้อย กว่ากิโลเป็นพรมแดนทางบก
ครับ
คราวนี้ก็มีความพยายามในการเตือน
ครับ อ่าฮะ
ว่ามีสายพันธุ์อังกฤษระบาด แล้วเขาใช้คำพูดเหมือนคุณเจษฎาครับบอกว่าเชื้อไม่มีพรมแดน
ครับอ่า
ยังไงอ่ะขอให้ทางกัมพูชาช่วยส่งข้อมูล
ครับ
มาให้ไทยเพื่อจะเตรียมการรองรับและเตรียมแผนในการควบคุมการระบาดในภูมิภาคใช้คำว่าภูมิภาคนะครับ
ครับ ครับแต่หลังจากที่ไทยพีบีเอสนำเสนอข่าวไปในวันนั้นแล้วเนี่ยนะครับมีคำยืนยันหรือว่ามีสิ่งใดที่จะบอกว่าข้อมูลที่คุณสันติพงศ์ตั้งข้อสังเกตนั้นเนี่ยมีมีความถูกต้องเป็นความจริงมากน้อยขนาดไหน
ก่อนที่หมอยงจะประกาศออกมาชัดๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เราดูเหมือนกับเราดูภูมิศาสตร์การระบาด พนมเปญศรีหนุวิลและ จังหวัดที่อยู่ชายแดนชายแดนเวียดนาม
ครับ
สวายเลียงถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ
ครับ
ทุกจังหวัดเนี่ยมีพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับคาสิโน มีพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงใหญ่ๆ
ครับ
แล้วมันก็เลยมีคำถามครับเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างที่คุณเจษฎาบอกว่าเราไม่มีหลุดเลยนะครับจากจาก quarantine ของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือว่าเป็นโรงแรมที่เป็น
ครับ
quarantine ถ้าไม่มีหลุดเลยเนี่ยมาจากไหนมันก็เริ่มเห็นความเชื่อมโยงว่าเอ๊ะ อันนี้เนี่ยมันมีรอยรั่วบางอย่างสำหรับสิ่งที่เขาเรียกว่าข้ามแดนโดยที่
อือหือ
เราไม่รู้หรือเปล่า
ครับแต่ชายแดนไทยกัมพูชานั้นเนี่ยก็มีสถานบันเทิงแบบนี้เยอะแล้วอยู่ใกล้กับชายแดนนะครับปอยเปตที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดบันเตียเมนเจยนั้นอยู่ตรงข้าม อำเภออรัญญประเทศ ช่องทางคลองลึกบ้านคลองลึกปอยเปตเนี่ยนะครับอยู่อย่างนั้นชัดเจนเพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยนะครับมีคำยืนยันจากทางแพทย์และบอกว่ามาจากตรงนั้นรู้สึกรู้สึกว่ามีมีมีอะไรนะผลทางแลบ
ครับ
การตรวจสอบที่ละเอียดมากกว่านั้นแล้วก็ระบุแล้วว่ามาจากทางนั้นเพราะฉะนั้นในพื้นที่นี้กัมพูชาและไทยจุดเริ่มต้นก็คือสถานบันเทิง สถานบันเทิงซึ่งจะเรียกจะเป็นบ่อนการพนันจะเป็นผับเป็นบาร์หรืออะไรก็ตามเป็นไปแบบนั้นเอาละครับเราเห็นในประเทศไทยแล้วเราเห็นในเพื่อนบ้านแล้วเป็นภูมิภาคแล้วทีนี้ต้องมาที่คุณพงศทัศน์
ครับ
สายพันธุ์อังกฤษเนี่ย ชื่อบอกอยู่แล้วมาจากอังกฤษแต่เนี้ยมาถึงบ้านเราแล้วเนี่ยนะ
ครับ
เราเรารู้จักมันดีแค่ไหน
คือมันพบครั้งแรกในเมืองเคนต์สหราชอาณาจักรนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ยืนยันว่าเอ๊ะมันเกิดจากที่สหราชอาณาจักรจริงๆหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าการพบครั้งแรกเนี่ยจากการวิเคราะห์ลำดับพันธุกรรมของเชื้อไวรัสเนี่ยไปเจอครั้งแรกที่เมืองเคนต์เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ทีนี้สิ่งที่คุณสันติพงศ์ตั้งข้อสังเกตก็คืออ้างจากองค์การอนามัยโลกอีกทีว่าเชื้อมันไม่มีพรมแดน คือมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ตอนนี้เชื้อสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยมันแพร่กระจายครอบคลุม หนึ่ง ร้อยสิบสี่ ประเทศทั่วโลกแล้ว
โอ้โห
ถ้าสมมติเรามาดูในอาเซียนเนี่ยแทบทุกประเทศเลยนะครับ มีทั้งในเวียดนามก็เจอคนที่ติดเชื้อแล้ว ในกัมพูชานี้แพร่กระจายเป็นวงกว้างในภายในประเทศแล้วด้วย ในไทยมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ลามไปถึงฟิลิปปินส์ทางตอนเหนือของประเทศเนี่ยก็เจอเชื้อนี้แล้วเหมือนกัน ความพิเศษของเชื้อนี้ถามว่ามันต่างกันกับเชื้อสายพันธุ์ดั้งเดิมอย่างไรเนี่ย
อืม นะฮะ
ก็คือการแพร่ระบาดมันจะทำได้ง่ายมากขึ้น เขาตีว่าประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการความสามารถในการแพร่เชื้อ แต่อาจจะยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของวัคซีนมากเท่าไหร่สำหรับเจ้าเชื้อสายพันธุ์อังกฤษนี้นะครับ แต่ก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันว่าเชื้อเนี่ยมันรุนแรงมากขึ้นหรือเปล่า บรรดานักระบาดวิทยาเขาก็ค้นหาข้อมูลครับ สิ่งที่เขาพบก็คือจะรุนแรงขึ้นในกลุ่มผู้สูงอายุที่ หกสิบห้า ปีขึ้นไปแล้วก็ป่วยหนัก ในกลุ่มนี้เนี่ยเสี่ยงที่จะเสียชีวิตสูงมาก แต่สำหรับเด็กๆแล้ว เยาวชนคนรุ่นใหม่ติดเชื้อได้ แล้วเชื้อก็อยู่ในตัวในร่างกายของเราได้จริงๆ แต่ว่าไม่ได้เสี่ยงถึงขนาดที่จะต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ทางสหราชอาณาจักรทางหน่วยงานสาธารณสุขเนี่ยเขาค้นพบเกี่ยวกับเชื้อตัวนี้นะครับ
หลายกรณีบอกว่ามีเชื้อติดเชื้อแต่ไม่มีอาการ อันนี้เนี่ยมันเป็นปกติของเชื้อพันธุ์ดั้งเดิมที่แพร่ระบาดในประเทศไทยหรือว่าเป็นของสายพันธุ์อังกฤษ สายพันธุ์อังกฤษเป็นยังไงบ้าง
คือ สายพันธุ์อังกฤษเนี่ยคล้ายๆกันครับ ก็คือติดเชื้อแล้วก็อาจจะไม่มีอาการแล้วความสามารถในการแพร่เชื้อนี้มันสูงขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้หลายๆคนกังวลว่าเอ๊ะแบบนี้จะทำให้การระบาดเนี่ยมันมากขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าเราก็มีตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนจากอังกฤษนะครับ ช่วงปีใหม่ก่อนปีใหม่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่อังกฤษเจอกับเรื่องโควิด
อือฮึ
สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่เนี่ยรุมเร้ามากทีเดียวจนต้องปิดประเทศไป แต่ว่าเขาก็ใช้วิธีแก้ปัญหาโดยการฉีดวัคซีนเยอะๆเลยนะครับ จนตอนนี้เนี่ยใกล้จะมีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วอาทีนี้ผมลองไปดูอีกประเทศหนึ่งอย่างสหรัฐเนี่ยก็เจอกับเชื้อสายพันธุ์อังกฤษเยอะเหมือนกัน ผู้ติดเชื้อที่มันน่าเป็นห่วงก็คือเด็กและเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเนี่ยกลายเป็นกลุ่มที่ติดเชื้อมากขึ้น ถ้าดูจากกราฟ
คุณพลทัศน์เมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้เราคุยกันเนี่ยเขาบอกว่าเด็กอะ
ครับ
โอกาสที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยน้อยกว่าผู้ใหญ่ มีโอกาสติดได้แต่มีโอกาสติดน้อยในช่วงที่กำลังจะเปิด ภาคการศึกษาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีความเป็นห่วงบอกว่าพ่อแม่ก็เป็นห่วงเดี๋ยวเด็กลูกหลานไปเรียนที่โรงเรียนแล้วไปแพร่ไปติดผู้เชี่ยวชาญที่เป็นแพทย์เป็นผู้ที่ติดตามเรื่องนี้มาบอกว่ามันติดยากกว่าผู้ใหญ่
ครับ อืมอืม
ทีนี้คุณพลทัศน์กำลังบอกว่าสายพันธุ์อังกฤษนี่ เด็กติดง่ายขึ้น อย่างนั้นหรือเปล่า
เป็นการตั้งข้อสังเกตจากตั้งแต่ที่อังกฤษเลยนะครับ ช่วงระบาดใหม่ๆเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปลายปีนักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่าเจ้าเชื้อสายพันธุ์นี้เนี่ยน่าจะติดในเด็กได้ง่ายมากกว่า
ครับ
ทีนี้มันก็มีกรณีศึกษาที่น่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนในสหรัฐ เพราะว่าแน่นอนประชากรเขามีเป็นจำนวนมากนะครับ อย่างในรัฐมิชิแกนเนี่ยเจอคนที่ติดเชื้อเป็นเด็กเนี่ยนะครับอายุ สิบถึงสิบเก้า ปีเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ถือว่าสูงมากกว่ากลุ่มอายุอื่นๆด้วย และถ้าเราไปดูกราฟในภาพรวมของสถาบันกุมารเวชศาสตร์ของสหรัฐเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าจำนวนผู้ติดเชื้อมันลดลงช่วงเดือนมกราก็จริง แต่ว่าช่วงมีนาคมมันเริ่มเชิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวกราฟนะครับ ก็ก็เป็นสถานการณ์ที่คนกำลังตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า
อืม
เอ๊ะ เชื้อสายพันธุ์นี้น่าจะติดง่ายในเด็ก แล้วเด็กเนี่ยก็ทำกิจกรรม เขามีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา มีการเล่นกีฬา ก็น่าจะยิ่งทำให้เชื้อเนี่ยมันแพร่กระจายเป็นวงกว้างมากขึ้นด้วย
เรากำลังจะเผชิญรูปแบบใหม่ของโควิด สิบเก้า แล้วนะครับเวลาอาชาติประเทศไทยเนี่ยปีเดียวเองนะแล้วเราก็เจอกับความเปลี่ยนแปลงชนิดที่เรียกว่าเราเราไม่รู้จะรับมือกับมันยังไงถึงแม้ว่าโอเคอาการอาจจะไม่หนักมากโดยเฉพาะถ้าผู้ที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวนะครับ
ครับ
คุณเจษฎาครับเอาแล้วรัฐบาลไทยเนี่ยทำยังไงกับการแพร่ระบาดครั้งนี้บ้างเขาเราเราจะรับมือกับมันยังไง
คือรอบนี้ต้องบอกว่าการระบาดที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน เกิดขึ้นแบบฉับพลันทันทีนะครับ ถ้าช่วงเวลาเดียวกันระหว่างเดือนนี้ถ้าเทียบเดือนนี้เดือนเมษายนของปีที่แล้ว มาตรการของเราขึงแน่นมาก แน่น
อ่า
คือจะใช้คำว่าล็อกดาวน์แม้ไม่ได้ใช้ในตัวถ้อยคำตอนนั้นเรายังไม่ยอมใช้คำนี้เนี่ยแต่โดยสถานการณ์เนี่ยเราปิดทั้งประเทศปิดทั้งเมือง คนจะไปมาหาสู่การข้ามจังหวัดไม่ได้แล้ว สงกรานต์ไม่มีนะฮะบ้านเนี่ยคนไม่กล้าจะออกบ้าน
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ต่างกันครับ เหมือนกับเรายังกำลัง รับมือกับมันไม่ทัน
อืม
โดยเฉพาะตัวโรคที่มันเปลี่ยนไป หนึ่งปีที่ผ่านมาอย่างน้อยมี สาม สายพันธุ์หลักๆ ที่ที่บอกว่าเป็นเชื้อกลายพันธุ์มีทั้งสายพันธุ์แอฟริกาบราซิล
อืม
จนมาถึงสายพันธุ์อังกฤษที่คุณก่อเขตว่าเกิดขึ้นเร็วและแรงเนี่ยนะฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยมันแรงมากขั้นว่ากระจายเป็นหย่อมๆไปละ
อ่า อ่าอ่า
ไม่ได้มีเฉพาะทองหล่อเท่านั้น ยังมีคลัสเตอร์ที่เชียงใหม่หัวหินที่เริ่มมีการระบาดหนักๆแบบนี้
คุณเจษฎาต้องผมต้องขอแทรกตรงนี้แล้วเรากำลังพูดเรื่องสายพันธุ์อังกฤษจู่ๆคุณเจษฎาบอกว่ามีสายพันธุ์แอฟริกามาอีกเนี่ย
อืม
คุณเจษฎา
<laughs> จะเครียดกว่าเดิม
คุณเจษฎากำลังจะ
มีบราซิลด้วยนะครับ
กำลังจะบอกอะไรเราครับ
อ่า
อ่า
กำลังจะบอกอะไรมีแอฟริกาและบราซิลด้วยนะ
คือเมื่อกี้เนี่ยเราคุยกันกับคุณพงศทัศน์ก็คือเชื้อเนี่ยมันง่ายต่อการกลายพันธุ์ถูกต้องไหมฮะเขาบอกว่าระยะแรกออกมาเนี่ยข้อมูลที่คุณก่อเขตได้มาบอกว่าเทียบกันตอนนี้เหมือนกับกัมพูชา
อ่า ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่เขาบอกว่าอยู่สักระยะหนึ่งมันจะไม่ร้อยละ มันมีโอกาสที่จะกลายเป็นสายพันธุ์ประจำถิ่น มีโอกาสที่จะกลายพันธุ์อย่างน้อย
อ่าฮะ
เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะต้องมีการขยับมาแล้วล่ะ แล้วก็มีการกลายพันธุ์เป็นเชื้อของบ้านเรา ทีนี้มันก็จะมีปัญหาที่ตามมาอีก ไม่ใช่แค่มาตรการที่ภาครัฐจะใช้รับมือ ที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมุ่งไปที่ social distancing อยู่กับบ้านไม่ให้เดินทางข้ามจังหวัดล็อกดาวน์ ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ทำเราไม่มีถูกต้องไหมฮะ
ครับ ฮะก็คือประชาชนหรือว่าในแต่ละจังหวัดต้องพิจารณากันเอาเอง
มันห้ามกันอยู่ไม่กี่จังหวัดปิดเฉพาะสถานบันเทิงแต่ทีเนี้ยตัวโรค
ครับ ครับ สถานบันเทิงก็ต้องดูว่าปิดจริงหรือเปล่า
มีสถานบันเทิงบางจังหวัดไม่
อ่า ที่เดิมๆ
ครับ
ปิด
นี่แหละที่
บาง
อ่า
ทองหล่อนี่แหละปิดอยู่หรือเปล่านะฮะ
จังหวัดไม่ปิดบางจังหวัดไม่ปิดนะครับ บางจังหวัดไม่ปิด
ไอ้ปิดปิดไม่ปิด ห้ามเดินทางไม่ห้ามเดินทางไม่รู้ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราทำได้เป็นมาตรการที่ประชาชนหลายคนช่วยกันทำได้ แต่ในเชิงป้องกัน เราพูดมาตลอด เวลาพูดถึงเชื้อกลายพันธุ์มันต้องมาคู่กับเรื่องของวัคซีน วันนี้เรามีโจทย์เดิมอยู่นะฮะ นอกจากความเปราะบางทางด้านพรมแดนเชื้อข้ามพรมแดนที่ผมบอกว่าตราบใดที่คนยังไปมาหาสู่ข้ามพรมแดนตามธรรมชาติได้
อ่าฮะ อ๋อ
อันนั้นเป็นโจทย์เดิมที่ยังไม่แก้ และอีกอันหนึ่งที่เรายังไม่แก้ วัคซีนที่เรานำเข้าสองยี่ห้อทุกวันนี้ ซีโนแวคกับอีกอันหนึ่งก็คือแอสตราเซเนกา
แอสตราเซเนกา
ถ้ามันกลายพันธุ์
มันจะมันจะรับมือได้ไหมแต่ผมขอเอ็กซเรย์เรื่องไอ้แอฟริกาใต้ก่อนคุณเจษฎาคุณอยู่ๆคุณโผล่เรื่องนี้มาเนี่ยผมต้องลงละเอียดนิดนึงว่ามันมีสายพันธุ์อังกฤษมาแล้วสายพันธุ์แอฟริกาใต้มาอีก
จะรับมือได้ไหม เออ ครับ อืม
มีบราซิลด้วยเนี่ย คุณวทัศน์ขยับแล้วมันมันยังไงถ้าจะเปรียบเทียบนะครับเอาอังกฤษแอฟริกาบราซิลเอาสั้นๆโดยสังเขปเวลาเราเหลือน้อยแล้วครับว่ามันคืออะไร
อย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตไปเมื่อสักครู่ว่าอังกฤษเนี่ยไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อวัคซีนมากถูกไหมครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเจ้าแอฟริกาใต้เนี่ยอันนี้น่าเป็นห่วงเพราะว่ามันทำให้
ครับ
ภูมิคุ้มกันในร่างกายเวลาเราฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วมันสามารถหลบเลี่ยงสารภูมิคุ้มกันตรงนี้ได้เนี่ยมันจะมีผลต่อประสิทธิภาพของวัคซีนโดยตรงบราซิลเช่นเดียวกันครับมีผลต่อประสิทธิภาพของวัคซีนโดยตรงเช่นเดียวกันและถ้าเราไปดูในแถบลาตินอเมริกาเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่ติดเชื้อไปแล้วก็ยังสามารถติดเชื้อซ้ำได้อยู่จากเจ้าเชื้อสายพันธุ์บราซิลนี้ด้วยครับ
ครับ โอ้โหหนักคุณ
ฟังแบบนี้เดี๋ยวคนกลัวกันพอดี <laughs> คุณกอเกต
อ่าไม่ต้องกลัวอย่าอย่าเพิ่งกลัวอย่าอย่าอย่าเพิ่งกลัวเดี๋ยวฟังคุณสันติพงศ์ก่อนจะยิ่งกลัวกว่านี้อีกคุณสันติพงศ์ครับในภูมิภาคเรามีที่ไหนเป็นที่ที่เสี่ยงไหมสายพันธุ์อังกฤษตอนนี้อ่ากัมพูชาใช่ไหมแล้วสายพันธุ์สองสายพันธุ์นี้ล่ะแอฟริกากับบราซิลล่ะ
คนกลัวอย่าเพิ่งกลัว
ผมว่าตอนนี้ที่เราดูเราต้องดูดูมันทั้งภูมิภาคครับ
ครับ
อินเดียเนี่ยชัดเจนแล้วว่าผสมหลายสายพันธุ์อย่าลืมว่าอินเดียติดกับอะไรอินเดียติดกับเมียนมา
ใช่ครับ
ครับ
แล้วที่ผ่านมาที่คุณเจษฎาเริ่มต้นเรารับเชื้อระลอกสองจากเมียนมาตอนนี้เมียนมาเนี่ยเลขตัวเดียวนะครับ
ครับ อ่าฮะติดน้อยลงมันเป็นข่าวดีสิ
อยู่ในช่วงช่วงรัฐ ในช่วงรัฐประหารผมเช็คกับเพื่อนเขาบอกว่าไม่มีการรายงานมา
<laughs> ครับ
ใช่ครับ
คราวนี้คำถามก็คือว่าชายแดนเราไม่มีทางปิดได้อยู่แล้วใช่ไหมครับคราวนี้ผมอยากโม้ไปที่ที่เขมรหรือว่ากัมพูชากัมพูชาตอนนี้ทำอะไร
ครับ ครับ
เมื่อวันศุกร์เนี่ยเขาขึ้นพีคสุดเยอะกว่าเรานะครับประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบหก กัมพูชาประชากรสิบหกล้านเกือบสิบเจ็ดของเราหกสิบเก้าลองคูณเล่นๆนะครับสี่เท่าเท่ากับว่าถ้าสมมุติว่าเรารับได้ไหมว่าสมมุติว่าวันหนึ่งอย่างกัมพูชานะครับเราขึ้นมา
ครับ
สองพันสามร้อย คนแล้วไม่ได้อยู่แค่สมุทรสาครกระจายไปอยู่ในคนใกล้ๆกันคราวนี้กัมพูชาทำอะไรก็คือเข้มเลยครับ
ครับ
ห้ามเดินทางข้ามจังหวัดจัดการเรื่องกิจกรรมสงกรานต์
ครับ อืม
ต้องเข้มแล้วครับเพราะว่าหนักจริงๆรอบนี้วันนี้อ่ะวันวันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ใช่ไหมครับว่า สองสาม วันเนี่ยนะครับมันขึ้นห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยตลอดเนี่ยแล้วเราลองคูณว่าประชากรเขาน้อยกว่าเราประมาณสี่เท่าลองคูณสี่เลยครับ
ครับ
คูณสี่แค่นี้ครับ
มันจะเท่าไหร่โอ้
ใช่ครับแล้วดูมาตรการของเขานี่เขา
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมาไล่ดูมาตรการของเราจะจะทำยังไงต่อแต่ผมไปที่ของคุณพงศทัศน์หน่อยว่าแล้ววัคซีนที่เราใช้อยู่สอง สองตัวเนี่ยนะครับแอสตราเซเนกากับซิโนแวคเนี่ย
ครับ มันมีประสิทธิภาพมากขนาดไหน
จะรับมือได้ไหม
แอสตราเซเนกายังมีประสิทธิภาพในการรับมือกับเชื้อสายพันธุ์อังกฤษนะครับยังวางใจได้อยู่
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าสมมติมันมีสายพันธุ์อื่นๆเข้ามา อันนี้ก็ต้องเร่งพัฒนาวัคซีนกันละเพื่อตอบโจทย์ ส่วนซีโนแวคเนี่ยทางบริษัทเองเขาไม่ได้เปิดเผยข้อมูลชัดเจนนะคุณก่อเกตถ้าไปดูข้อมูลของเขาเขาบอกแต่ว่ามีประสิทธิภาพมีประสิทธิภาพทั้งสามตัวเลย แต่ไม่ได้ชี้แจงนะครับว่าประสิทธิภาพที่ว่านี้กี่เปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันเลยกลับมาที่โจทย์เดิมว่าเอ๊ะเราควรจะเพิ่มวัคซีนทางเลือกหรือเปล่า เพื่อรับมือกับเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มันมีโอกาสกลายพันธุ์มากขึ้น ดีกว่าปล่อยให้มันระบาดไป ซึ่งถ้าปล่อยให้มันระบาดไปเนี่ยแน่นอนมันจะเกิดการกลายพันธุ์เองและนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย
วัคซีนที่ดีที่สุดที่จะรับมือไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนที่มีอยู่ในโลกณขณะนี้คือ คือวัคซีนของ
คือตอนนี้มันยังก็ยังบอกไม่ได้ว่าตัวไหนที่ดีที่สุดนะครับ
ยังยังไม่ชัด
แต่ว่าจากผลการทดสอบหลายๆอย่างเนี่ย อย่างในอิสราเอลกับในอังกฤษเองค่อนข้างชัดเจนว่าอย่างไฟเซอร์เนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพสูงจริงๆ แอสตราเซเนกาเองถึงแม้จะมีเรื่องของภาวะลิ่มเลือดอุดตันก็จริง แต่ว่าถ้าเทียบสัดส่วนก็ยังน้อยมากนะครับ แล้วในอังกฤษเองเขาก็ใช้กันเยอะ ตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้เข้าใกล้ภาวะที่จะมีภูมิคุ้มกันหมู่แล้ว เพราะฉะนั้นยังเห็นได้ว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยยังโอเคอยู่
ครับและทั้งหมดนั้นคือข้อมูลเบื้องต้นนะครับของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยเดี๋ยวสักครู่เราคงจะต้องไปดูกันเรื่องของมาตรการของภาครัฐว่าจะทำอย่างไรทำได้แค่ไหนที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของเศรษฐกิจครับเรายังมีพละกำลังมีศักยภาพในการที่จะเยียวยาทางเศรษฐกิจได้มากน้อยขนาดไหนวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านครับคุณเจษฎาคุณสันติพงษ์และคุณพงศทัศน์ครับ